สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับรายการพลังคิดทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ สวัสดีครับอาจารย์ ที่นี่สวยจริงๆเลยนะครับ มีเงาต้นไม้ในน้ำด้วย
จริงค่ะ ต้นคิดสังเกตภาพในน้ำนี้นะคะ ถ้าต้นคิดยืนในตำแหน่งที่เหมาะสม จะเห็นว่าภาพต้นไม้ในน้ำนี้กับต้นไม้จะเท่ากันพอดี เราเรียกเส้นตามแนวนี้ว่าแกนสมมาตร และเรียกต้นไม้และภาพในน้ำนี้ว่าเป็นรูปที่สมมาตรกัน แล้วในธรรมชาติยังมีสมมาตรอื่นๆอีกมากมายนะคะ เช่น ใบไม้ ปีกของผีเสื้อค่ะ
เพื่อนๆสังเกตเห็นสมมาตรอื่นๆในธรรมชาติอีกบ้างไหมครับ ส่งคำตอบหรือคำถามร่วมสนุกพร้อมรูปถ่ายชื่อชั้นและโรงเรียน และเตรียมรับรางวัลจากต้นคิดได้เลยครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี